สมัยเด็กๆจำได้นะครับ <coughs> เวลาเราเป็นลูกชาวนาอยู่กลางทุ่งเนี่ย พ่อจะเอาไอ้นี้มาทำเป็นเหมือนกับแตรครับนะฮะ เราจะเลือก ลำต้นของข้าวฟางข้าวที่มันสมบูรณ์นะแล้วก็ จะเอามาตัด นะครับ มาตัดแล้วก็เป่าเล่นนะฮะซึ่งจริงๆแล้ววิถีของ เด็กชนบทบ้านๆชาวบ้านเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเล่นอยู่แล้วนะฮะก็จะหาของเล่นจาก ธรรมชาติแบบนี้ครับวัสดุธรรมชาติแบบนี้นะฮะอันนี้คือเป็น ต้นข้าวนะฮะซังข้าวนั่นเองนะครับทุกคน แดดเริ่มมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้แดดเริ่มทวี ความร้อนแรงขึ้นนะครับผมอาจจะเดินอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวคงจะกลับนะฮะครับผม ผมเจอกระท่อมตัวนี้ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปพักกันในนี้นะครับ ทุกคนครับ ทำให้ย้อนนึกถึงบรรยากาศสมัยที่เราเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กบ้านนอกนะฮะ แต่ที่บ้านเนี่ยกระท่อมจะเลวร้ายกว่านี้นะฮะจะมุงด้วยจากมุงด้วยหญ้าคานะครับแล้วก็ พื้นกระท่อมเนี่ย ไม่ได้เป็นไม้นะฮะพื้นกระท่อมเนี่ยจะเป็นฟากนะครับ ฟากที่ทำจากไม้ไผ่นั่นเองนะครับนะฮะเหมือนเพลงที่เขาร้องฮะกระท่อมปลายนาหลังคามุงจากพื้นปูด้วยฟากไม้ไผ่นะฮะ เพลงของ พี่เป้าสายันสัญญานะฮะนะครับเพลงนี้จำได้ดีนะครับทุกคน นะฮะบรรยากาศก็นะฮะจะเป็นอย่างเงี้ยบางทีก็ไปถึงฤดูเก็บเกี่ยว เวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็วางไว้ที่ลานเนี่ยจะต้องนอนเฝ้านะครับแล้วก็มีการนวดข้าวอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะเป็นบรรยากาศเราจะนวดข้าวช่วงกลางคืนกันนะฮะที่บ้านผม โดยใช้ควายเหยียบนะฮะ ใช้พ่อควายแม่ควายลูกควายพี่ควายเป็นฝูงเลยเดินวนรอบๆรวงข้าวที่เราเอาวางเรียงตากแดดให้มันแห้งสนิทตอนกลางวันนะครับพอถึงช่วงเย็นๆลึกคืนเดือนหงายนะครับทุกคนนึกบรรยากาศตามนะฮะคืนเดือนหงายแล้วก็ นวดข้าวด้วยควายวน วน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 อยู่นั่นนะครับเป็นร้อยๆพันๆรอบนะฮะเมล็ดข้าวก็ร่วงนะครับเป็นวิถีดั้งเดิมของการนวดข้าวของที่บ้านผมนะครับประมาณ นั้นเลยนะทุกคนบางที่ใช้ฟาดนะครับ บางที่เดี๋ยวนี้ใช้ไม่มีแล้วบางที่เดี๋ยวสมัยนี้ก็จะเป็นใส่เครื่องนะฮะแต่นึกถึงภาพสมัยก่อนก็คือใช้ควายเหยียบนะครับที่บ้านผมนะที่อื่นไม่รู้เป็นไงนะฮะที่บ้านผมใช้ควายเหยียบนะครับ มีเตาอั้งโล่มีกระทะนะฮะ เตรียมพร้อมนะครับนี่จริงๆแล้วนะผมว่านะเราประมาณแบบ มาปิ้งย่างนะครับทุกคนมานั่งปิ้งย่างแล้วก็เอา อะไรอะ เครื่องดื่มเย็นๆเจี๊ยบเป็นวุ้นเลยเนาะมานั่งปิ้งย่างช่วงคืนเดือนหงายอะไรเงี้ยโอ้โหบรรยากาศน่าจะฟินมาก เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็เลยแวะเก็บนะฮะเรานึกถึง ย้อนไปในสมัยเด็กๆนะครับ ระหว่างที่ผมเดินเลาะตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ผมเจอดอกไม้ชนิดหนึ่งซึ่งผมชอบมากนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรฮะมีความรู้สึกว่าชอบดอกไม้ชนิดนี้มากๆนะครับ ความพิเศษของดอกก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแต่ว่าผมชอบเพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยที่บ้านปลูกเสี้ยวนะฮะไว้ที่ข้างบ้าน 2-3 ต้น แล้วถึงเวลาที่มันออกดอกเนี่ย มันจะประทับใจเราตั้งแต่สมัยเด็กนะฮะมันก็เลยเป็นความฝังใจนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเห็นดอกเสี้ยวตรงไหนเนี่ย ผมจะชอบมากนะครับเป็นดอกสีม่วงอมชมพูครับทุกคน สวยมากนะครับ เสี้ยวจะมี2ชนิดคือเสี้ยวขาวแล้วก็ เสี้ยวชมพูแบบนี้ฮะนะครับ เสี้ยวเนี่ยยอดอ่อนมันเนี่ยเอาไป แกงได้นะครับเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนี่สุดยอดอร่อยเลยครับกินกับน้ำพริกข่านะครับทุกคน ใครลองเอาไปต้มกินดูนะฮะเสี้ยวเนี่ยแหละครับสีม่วงเนี่ยแหละครับ นะฮะยอดมันนะครับจะอร่อยมากเนื้อมันจะหวานๆนะครับ นะฮะบริเวณนี้จะมีต้นเสี้ยวแล้วก็ต้นตะขบนะฮะแล้วก็จะมีกระท่อมอยู่ด้านใน นะครับกระท่อมเล็กๆอยู่นะฮะ ของชาวนานะครับนี่คือดอกเสี้ยวนะครับทุกคนนะฮะ มันมีฝักด้วยนะครับมีฝักด้วยนะฮะ ทุกคนครับผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่า มันสวยนะมันสวยนะครับ คือใบของกระท้อน ใบของกระท้อนเวลามันเริ่มจะ ร่วงหล่น ทำให้ผมนึกถึงไปถึงใบเมเปิลนะครับเมเปิลต่างชาตินะครับฤดูการผลัดใบ นะฮะผมว่า เนี่ยใบของกระท้อนไม่ธรรมดานะมันสวยนะครับ สีมันออกเป็นสีแดงส้มนะฮะฉูดฉาดมากนะครับทุกคนนะฮะ ร่วงหล่นพื้นแล้วก็ ติดอยู่บนต้นนะฮะก่อนที่มันจะร่วงลงมาถ้าเรามองไกลๆเนี่ย จะเห็นเป็นสีส้มชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมครับ สีส้มเลยฮะส้มทั้งใบนะฮะ แล้วทุกคนนึกดูว่าเวลามันส้มอย่างนี้ทั้งต้นเนี่ยมันสวยนะครับ นะฮะ มันสวยมาก มันเป็นต้นกระท้อนนั่นเองนะครับทุกคน นะฮะ เสี้ยวตัวนี้สีจะซอฟต์นิดนึงนะฮะ สีจะเป็นชมพูชมพูหน่อยนะครับทุกคน สวย สวยมาก เป็นดอกไม้ที่ผมประทับใจมากๆนะครับ จะมีดอกเสี้ยวดอกตะแบกอะไรเงี้ยฮะ มีฝูงแมลงผุงแมลงผึ้งนะฮะ แมลงภู่นะฮะแมลงภู่บินเต็มเลย นะครับมา ดูดกินน้ำหวานของดอกเสี้ยวนะครับทุกคน นะฮะ เป็นความงดงามของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นั่นเองนะฮะ อากาศเริ่มทวีความร้อนแรงขึ้นทุกขณะนะครับ ผมเริ่มมีเหงื่อไหลนะฮะ เริ่มเหงื่อไหลแล้วนะครับ เพราะว่าความร้อนแรงของแสงอาทิตย์เริ่มแผดนะครับ เริ่มเปล่งรัศมีร้อนแรงขึ้นทุกขณะนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้ที่แสนสวยงามนะครับ <laughs> บรรยากาศช่วงเช้านะฮะ ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับนะฮะ โอเค ทุกคนเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันขอบคุณมาก ๆ ที่แวะมาติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ